สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนบ้าน ยูทูป ครับ พบกันวันนี้ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ และเช็คข้อมูลบัตรคนจนให้ฟังครับว่ามีเงินอะไรเข้าไม่เข้าครับ กดเงินสดได้เนี่ยว่ายังไง วันที่ สิบห้า มีหลายโซเชียลโพสต์ข้อความส่งข่าวให้พี่น้องทราบว่า สิบห้า ตุลาคมกดเงินสดได้ มีหลายรายการว่ายังไง มันมีจริงไหม และผู้พิการ สองร้อย แล้วว่ายังไง กดได้หรือยัง ชมรายละเอียดครับ ก็พูดไปแล้วครับเมื่อกี้ สิบห้า ตุลาคม เท่าที่ไปดูตามแวดวงโซเชียลต่างๆ ก่อนหน้านี้เขาก็บอกรายการเงินที่จะเข้าในบัตร เขาบอก สิบห้า ตุลาคมมี วันนี้เราเลยพิสูจน์และตรวจสอบมาให้ว่ามีจริงไหม ดังต่อไปนี้ครับ อันที่หนึ่งครับ เขาบอกว่าเงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ กดเงินสดได้ด้วยนะครับ เขาบอก จริงๆแล้วเรื่องนี้เราไม่พูดครับ ช่องของเราไม่อยากจะพูด แต่ว่ามีโซเชียลอื่นเขาพูด เราก็เลยพูดตาม จริงๆแล้วเงินนี้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ฟังนะครับ ฟังข้อมูลให้ชัดเจน หนึ่งครับ ไม่มีใครได้เลยนะครับ คนที่ได้วงเงิน สองร้อย สามร้อยเนี่ยไปรูดสินค้า ถามว่าได้คืนไหม ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ครับ ได้วงเงิน ห้าร้อย บาท อ่า สมมติวันที่ แปด ตุลา แล้วไปรูดซื้อสินค้าเดือนหน้าจะได้คืนไหมทุกวันที่ สิบห้า ไม่ครับ แล้วก่อนหน้านี้นี่มีได้คืนไหม มีครับ แต่ว่าไม่ใช่วงเงินที่ได้มาจากรัฐบาลเติมเข้าบัตร คนที่จะได้คืนก็คือคนที่เติมเงินตัวเองเข้าไป เติมเงินตัวเองเข้าไปในบัตรนะครับ แล้วไปซื้อของนะครับ ซื้อของแล้วมีข้อจำกัดด้วยนะครับ ว่าจะต้องซื้อของกับร้านค้าที่เครื่องรูด เครื่องรูดสามารถแยกภาษีมูลค่าเพิ่มได้ด้วย เห็นไหมครับ ข้อที่หนึ่งมีเงื่อนไขว่าหนึ่งต้องต้องเติมเงินตัวเอง สองซื้อกับร้านค้าที่เครื่องรูดบัตรนั้นแยกภาษีมูลค่าเพิ่มได้ด้วย เห็นไหมสองข้อแล้วนะครับ สามต้องซื้อภาษีที่มีที่มีราคาบวกภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ในนั้นด้วยนะครับ จึงจะได้คืน แล้วก็สี่เงื่อนไขนะครับ ต้องซื้อสินค้าที่อยู่ในรายการที่เขาให้คืน ไปซื้อพวกสุราบุหรี่อะไรนี่ไม่มีไม่ได้นะครับ และข้อเดียวที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือต้องเป็นวงเงินที่เราเติมเงินเข้าไปในบัตรด้วยเงินเราเอง จึงจะคิดให้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มาตรการนี้มีนะครับ มาตรการนี้มี แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจึงมันมันจึงไม่ได้แน่นอนนะครับ ตรวจสอบครับวันนี้มีเงินนี้ไหมกดเงินสดคืนจากบัตรได้ไหมครับ วันนี้ไม่มีนะครับ นี่รายการที่หนึ่งที่โซเชียลต่างๆ บอกกดเงินสดได้ วันนี้มีไหมไม่มีแน่นอนครับ อันที่สองครับ แวดวงโซเชียลต่างๆเขาโพสต์โพสต์เหมือนกันบอกว่าทุกวันที่สิบห้าเงินช่วยผู้สูงอายุรายได้น้อยห้าสิบบาทร้อยบาทได้ ห้าสิบบาทคือผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นผู้สูงที่มีผู้สูงอายุที่มีรายได้เกิน สามหมื่น บาทแต่ไม่ถึง หนึ่งแสน ต่อปี เติมเขาไม่ได้บัตรห้าสิบบาทเมื่อก่อนเนี่ยมีครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวรอดูพร้อมกันว่าจะมีไหม ทีนี้เงินร้อยบาทนี่ก็คือ เป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่รายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปีเขาจะเอาเข้าหนึ่งร้อย ก่อนหน้านี้มี ช่วงหลังๆในบอกเงินกองทุนผู้สูงอายุหมด ไม่มีงบประมาณมาเติม กองทุนผู้สูงอายุจึงไม่สามารถ จัดสรรให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเติมได้ช่วงหลังนี้รอการหาแหล่งงบประมาณอยู่นะตอนนี้ และก็หลายแวดวงโซเชียลบอกจะมีวันที่สิบห้านี่แหละเขาบอกจะมีตุลาเนี่ยมีเขาบอก ช่องเราเป็นไงไปเช็คมาแล้ววันนี้ ไม่มีครับ ท่านผู้ชมก็สามารถโทรตรวจเช็คได้เดี๋ยวช่วงหลังจะบอกวิธีโทรตรวจเช็คว่ามีหรือไม่มีครับเงินผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็เงินสองร้อยบาทผู้พิการที่ กดได้จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน วันนี้มีหรือยังครับ วันนี้ยังกดไม่ได้นะครับ แล้วเงินนี้จะได้ไหมได้ครับ หน่วยงานเขากำลังทำงานให้อยู่นะครับทำงานยังไม่เสร็จหน่วยงานที่จะทำหน้าที่เติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกดเอาสองร้อยบาทนี้ก็คือกรมบัญชีกลางถามว่ากรมบัญชีกลางทำงานคนเดียวไหมไม่ครับ ต้องประสานงานกับหน่วยงานบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ข้อมูลอยู่อยู่ที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินอยู่ที่กรมบัญชีกลางและข้อมูลอื่นๆอยู่ที่สธด้วยนะครับ กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นข้อมูลอื่นๆอยู่ที่ทะเบียนราษฎร์อีกเพราะว่าเวลาจะทำงานเนี่ยต้องเช็คว่า ต้องเช็คว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรไหนเป็นบัตรของผู้พิการแล้วผู้พิการที่ได้เบี้ยแปดร้อยอยู่ทุกวันนี้ พอมี มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและข้อมูลเชื่อมโยงกันไหม ข้อมูลบัตรว่าเป็นบัตรของคนผู้พิการไหมนะต้องเชื่อมโยงกันถ้าไม่ใช่บัตรของผู้พิการก็ไม่มีเงินเข้าได้มันเข้าไม่ได้ เห็นไหมครับแล้วก็เกี่ยวกับทะเบียนราษฎร์ด้วยว่า บัตรผู้พิการบัตรประจำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรนี้สมมติว่าเป็นบัตรของผู้พิการแล้วต้องไปเช็คด้วยว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่มีอะไรทำนองนี้ถ้าข้อมูลมาเสร็จสรรพจึงจะเติมเงินได้เขาจะใช้เวลานานพอสมควรในการทำก็ถ้าเขาทำเสร็จแล้วก็พร้อมที่จะให้กดเมื่อไหร่เขาจะ ประกาศอีกครั้งหนึ่งครับหน่วยงานรัฐก็จะประกาศวันที่ให้ไปกดได้เราจะนำมา เรียนให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งสามเงินนี้ท่านผู้ชมสามารถตรวจเช็คได้ด้วยตนเอง นะครับไม่ต้องดูคลิปช่องเราก็ได้ตรวจด้วยตนเองโดยวิธีกด โทรเช็คยอดเงินนะครับการโทรเช็คยอดเงินเนี่ยมีสองอย่าง อย่างที่หนึ่งโทรเช็คยอดเงินวงเงินรูดสินค้ากดเบอร์เดียวกันแต่มันจะกดต่างกันนะครับ กดต่างกัน แต่ ช่องของเราเคยทำ ขึ้นคลิปให้ดูแล้วนะพวกนั้น วิธีเช็คยอดวงเงินรูดสินค้าเนี่ยช่องของเราเคยทำให้ดูเพราะว่า จะให้เช็ควงเงินห้าร้อยเข้าบัตรหรือไม่เข้ามีไหมทำให้ดูแล้วอยู่ในอยู่ในช่องนี้แหละครับมี หาดูเลยครับวิธีเช็ควงเงินรูดสินค้านะครับ แต่ถ้าจะเช็คสามวงเงินนี้ ต้องเช็คอีกแบบหนึ่งเป็นการเช็คยอดเงินสด การเช็คยอดเงินสดที่จะกดได้เนี่ยเช็คได้กี่วิธีครับ เช็คได้สามวิธีหนึ่งครับไปร้านที่มีเครื่องรูดสินค้าเลยครับ เขาสามารถเช็คได้ทั้งวงเงินรูดสินค้าและวงเงินกดเงินสดนะครับเครื่องรูดสินค้านั่นนะครับ ถ้าเจ้าของร้านทำเป็นนะเพราะว่าคุณสมบัติของเครื่องรูดนั้นเช็ควงเงินสดที่จะกดก็ได้นะครับ เช็คทางที่สองครับที่ตู้ เอ ที เอ็ม อันนี้ลำบากหน่อยเพราะว่าตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ที่อำเภอใครที่อยู่ในตาม หมู่บ้านตามตำบลจะเดินทางไปเข้าไปเช็คยอดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยเนี่ยก็ลำบากเสียค่ารถและถ้าเกิดมันไม่มีเงินก็ เสียค่ารถเสียเวลานะครับ วิธีเช็คเงินสดที่จะกดได้ก็เช็คได้วิธีที่สองทางตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ วิธีที่สามวิธีที่จะเช็คได้โทรศัพท์ นะครับโทรศัพท์ วิธีโทรศัพท์ทำแบบนี้นะครับกด ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า เมื่อโทรติดแล้ว กดสามจากนั้นเขาก็จะพูดอะไรของเขาไปก็ฟังแล้วก็กดหนึ่งกดหนึ่งฟัง ฟังแล้วเขาว่าอะไรเขาว่าให้กด เลขสิบหกตัวหน้าบัตรหรือเลขประชาชนสิบสามหลักเราก็เลือกกดอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เช่นท่านเลือกกดเลขสิบหกตัวหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็กดแล้วก็ กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากนั้นเขาบอกให้กดรหัสบัตร เอ ที เอ็ม คู่บัตรเราก็กดเลขหกตัวรหัส เอ ที เอ็ม คู่บัตรตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากนั้นก็ฟังยอดนะครับซึ่งสามารถฟังยอดเงินสดได้เลยว่ามีให้กดไหมถ้ามีให้กดมันก็จะบอกยอดเงินแต่เขาไม่ได้บอกว่าเงินอะไรนะครับเพราะว่าถ้าเป็นวงเงิน ที่จะกดเงินสดได้เขาจะบอกว่ายอดมียอดเท่าไหร่สามารถกดได้เท่าไหร่ทำนองนี้ครับทบทวนอีกครั้งครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า เมื่อโทรติดกดสามจากนั้นกดหนึ่งจากนั้น กดเลขสิบหกตัวหน้าบัตรตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากนั้นกดเลขรหัสคู่บัตร หกตัวตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วฟังยอดทั้งหมดนี้ก็คือวิธีเช็คนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับข้อมูลที่นี่แม่นที่สุดนะครับถ้าท่านมีใครได้สามอย่างนี้มาบอกผมด้วยนะครับแสดงว่าผมไม่แม่นนะครับ สวัสดีครับ